แต่สุดท้ายอ้ายเองนั่นแหละที่เฮ็ดบ่ได้เว้าอย่างบ่คิดให้เจ้าไปจากชีวิต กลับบ่ได้บ่กลับบ่ได้อยู่บ่ได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเจ้ามือนี้ Oh baby baby
มีแต่คนอยากออกเพลงนำค่ายเสี่ยเดะตอนนี้
ก็อยากมาเป็นนักร้องค่ายผม เพราะว่าหยัง เพราะว่ามาแล้วดังสุคน
ให้ดังอยู่ อยู่คู่แฟน <coughs> ช่วงนี้ขึ้นเสียงสูงบ่ค่อยได้แล้วว่ะ สงสัยสิได้กลับไปนอนกินน้ำฝนหยดแหลกคือเก่าหรอวะ
เข้มว่ะ
มึงนี่เตี๋ยสิเป็นซุปตา กูว่านะ ซุปเปอร์เขียมากกว่ามั้ง
ตลกแบบกูนี่แหละ สิเป็นพระเอกหมอลำให้ได้
กูว่านะเพื่อน กูไปฟังเสียงควายออกลูกอะยังม่วนกว่ามึงอยู่
โอ้เธอน่าฟัดเหลือเกินที่รักฉันอยากจะงับเมื่อเธอมองมาสายตาสาโก เหมือนต้องมนตรา ปากกาอยู่ไหนให้เอามาวงถ้าใครไม่ เท่ากับไม่รู้ว่าเธอน่าดู
โคตรรอเลยว่ะ
และยังน่าดู
บาดคนกำลังเศร้าอยู่นี่
อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะ
ไอไอไอคนหล่อ
ผมอะครับ
เอามันบ่จ้า
คือมาถามกลางตลาดจริงๆเนาะบัดนี้ กับพ่อตัวอยู่ได้ครับ
เขาไม่ได้หมายถึงมันจังสั้นเขาหมายถึงมันเผา
ทุกอย่างโลกทั้งใบให้เธอยืนหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราอยู่กับเที่ยวลุยทุ่ง อี พี แปด และอยู่กันที่เมเจอร์รัชโยธินค่ะวันนี้เราจะพาไปพูดคุยกันกับทีมนักแสดงและผู้กำกับจากภาพยนตร์น้ำดีอีกหนึ่งเรื่องที่พวกคุณพลาดไม่ได้กับภาพยนตร์เรื่องฮักเจ้าอีหลีไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับเที่ยวลุยทุ่ง อี พี แปด มาอยู่กับผู้กำกับแล้วก็นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องฮักเจ้าอีหลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั สวัสดีครับ
วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดิฉันมีความสุขมากที่สุดนะคะในบรรดาหมู่มวลพนาของผู้ชาย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมค่ะขอเริ่มต้นที่ผู้กำกับของเรากับคุณแกปเปอร์นะคะคุณแกปเปอร์จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องราวของการกำกับภาพยนตร์กำกับซีรีส์เนี่ยเรารู้จักชื่อเสียงกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ครับ
ยังไงมายังไงถึงที่จะเริ่มทำภาพยนตร์แนวนี้คะ
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาผมเนี่ยเป็นสายกำกับซีรีส์มาก่อน
ค่ะ
ในประเทศอันที่ไม่จริงก็คือผมไม่ได้ทำงานอะไรเลยโอ้ยสาระรายการที่จะมีบอดี้โอเคก็คือจริงๆทำซีรีส์มาก่อนแต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลยถึงตอนนี้สิบปีผมพยายามตะเกียกตะกายมาทางสายหนังแต่ว่าไม่ได้รับการยอมรับเพราะว่าเราพอเป็นผู้กำกับหน้าใหม่ทุกคนก็จะบอกว่าไม่มีประสบการณ์ยังเด็กไปไม่โอเค สิบปีนั้นให้ผมพยายามที่จะ เขาเรียกว่าสร้างตัวตนในการเป็นผู้กำกับตัวเองให้ได้ก็เลยมาทางสายซีรีส์ก่อนแต่พอทำซีรีส์เสร็จไปดังเป็นตัวแทนประเทศไทยไปที่งานเทศกาลชาติภาพยนตร์ที่ประเทศจีนได้ออกข่าวได้ทำทุกอย่างล้านวิวต่างๆจนแบบมันเกิดการยอมรับ แล้วก็ ช่วงที่แบบมาพีคจริงๆก็คือได้มาเป็นผู้จัดละครช่อง True for You โดยที่คุณหญิงเอื้อปานีจารวนนท์เนี่ยเป็นคน support เราอ่าก็เลยก็เลยเข้าสู่วงการการเป็นผู้กำกับผู้จัด ก็ก็พักพลิกโผมาเรื่อยๆจนถึงปีล่าสุดก็ได้มีโอกาสมาเจอคุณวิชาได้มาพูดคุยงานกันเนาะเจ้าของเมเจอร์แล้วก็มาเจอพี่นก เอ็ม สามสิบเก้า เอ็ม สามสิบเก้า ก็เลยได้มีการเอาแบบอ่ะเราเอาหนังมาเสนอกันดู ไม่รู้ว่าคุยกันที่ท่าไหนคุยกันไม่ถึง สองสัปดาห์
ค่ะ
โปรเจกต์อนุมัติผ่านเลย
คุณได้ไปทำอะไรเกี่ยวกับสายมูเตลูหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ่ะจริงๆไม่ไม่เรารู้สึกว่าเราอยู่ในยุคที่เราต้องพูดคำนี้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็โดนคุณก็มูเยอะ
คือจริงๆอ่ะพี่นกทักคำแรกเลยว่าวันที่ผมเจอเขาที่กาโต้เฮาเนาะเราไปกินข้าวแล้วก็เอาหนังมาเสนอสามเรื่อง
ค่ะ
ก็ไม่มีผู้ใหญ่มาแล้วเขาพูดว่าก็ไปดูดวงมาแล้วไม่ใช่หรอว่ายังไงก็ผ่าน เราก็ตกใจว่ารู้ได้ยังไงวะ ก็เลยบอกว่าใช่ แค่นั้นเลยแล้วก็เราเสนอหนังอีสานในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำเพราะว่าเห็นตอนนี้แบบอีสานมันก็เทรนเทรนดีและผมรู้สึกว่าผมว่าเป็นคนกินอาหารที่อีสานชอบอะไรที่เป็นอีสานอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ใช่บริบทของคำว่า สังคมบ้านนอกอะซึ่งผมเกลียดคำนี้มากผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกเรื่องที่ที่น่าสนใจ ก็เลยมาทำแล้วก็ผ่านโปรเจกต์แล้วก็ได้นักแสดงเหล่านี้มาซึ่งซึ่งถ้าวันนี้กลับไปย้อนไม่ได้ก็จะไม่เลือกเลย
ใช่ครับเพราะว่า
ครับ
ไม่เป็นไรเราให้ผู้กำกับพูดก่อนไงเดี๋ยวเราได้พูดแน่ๆเต็มๆค่ะ
อ่านั่นแหละก็ได้มาทำเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็จริงๆคนที่ขอบคุณเนี่ยคุณวิชาพี่นก เอ็ม สามสิบเก้า เนาะผู้บริหารแล้วก็จริงๆ
อยู่เป็น
เรื่อง
ยุทธนาอยู่เป็นเขาชื่อยุทธนาอยู่เป็น
นั่นแหละแล้วพอมาขอบคุณและคนที่คนขอบคุณมากที่สุดคือ คนนี้ฮะ เป็นคนที่โทรหาว่าพี่อยากได้ใครเล่นอีสานพูดอีสานได้ไหมซึ่งซึ่งเขาไม่ได้ถามเลยว่าตอนนั้นเขาจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นแต่แค่ผมช่วยประสานกับใครบอกครับผมจะช่วยทั้งหมด
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงติดต่อกับคนนี้ได้
เพราะ
เมื่อก่อนเขาเปิดแบบร้านอยู่พวกผมก็เป็นเด็กนั่งนิ่ง
อย่าบอกนะว่าลูกค้า
คุณเราอ่านประวัติคุณมาก่อนเนี่ยว่าคุณเป็นคนแนะนำนักแสดงให้คุณแกปเปอร์แต่ทำไมคุณไม่แนะนำฉันเป็นแม่คุณเป็นเมียเป็นเมียคุณอะไรอย่างเงี้ยคะ
โอ้ดูดิ
เออเห็นไหมคุณลืมคุณ
เรื่องของเรา
โทษนะคะผู้กำกับขอนอกเรื่อง
รายการที่อยู่ด้วยกันได้ยาวๆนะครับผมบอกจริง
ไม่จริงๆเราต้องบอกว่า way ของคุณแกปเปอร์อ่ะมันไม่ได้เป็น way นี้ และทีนี้พอคุณมาทำ way ที่มันเป็นอีสานแต่คุณทำอีสานแบบ deep ด้วยนะ อีสานแบบหมอลำนี่คือลึกเข้าไปอีกพี่เคยเล่นซีรีส์คุณด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
Happiness The Series ที่ใส่ชุดอลังการล้านแปดมาให้ผมนะเล่นกับฉากพี่ต้นรัชนีกรไหมครับที่ขับรถเบนซ์
ใช่
โอ้โหเป็นไง
จำได้ด้วย
เป็นผู้กับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นน่ะหนูจะบอกบอกพี่ว่าแบบจะบอกคุณว่าเราเห็นผลงานคุณทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
เรื่องหน้าขออัญเชิญ
เลยบอกว่าเรารู้ไงว่านี่คือคุณแกปเปอร์เนี่ยรู้มาตั้งนานแล้วว่าเขาทำซีรีส์รู้ว่าคุณเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาที่คุณแกปเปอร์อีกทีหนึ่งไปที่ตัวไปที่ตัวนักแสดงหน่อยเริ่มที่น้องตูมตามตูมตามรับบทเป็นอะไรคะ
บทเป็น
อย่าเรียกน้อง
เป็นหลานของค่ายนะผู้บริหารหน้าใหม่ของเขาเรียกว่าของคณะหมอลำก็เนี่ยครับก็คือชื่อโดมในเรื่องแล้วทีนี้ก็อย่างที่พี่แก๊ปเขาบอกแหละว่าหน้าตาหรือว่าบุคลิกมันจะเป็นแบบคนที่คนอื่นไม่เอาอ่ะคนอื่นเห็นแล้วรู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากคุยด้วย อันแรกอันดับแรกอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแบบนั้น
คือต้องบอกว่าด้วยความเป็นตูมตามเราเห็นผลงานในลักษณะเนี้ยมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เรื่องนี้มีความแตกต่างจากเรื่องอื่น ๆที่ผ่านมาไหมคะ
เรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นที่ผ่านผ่านมาไหมถ้าถ้าพูดเป็นเกี่ยวกับอีสานเนี่ยเรื่องนี้คือผมจะไม่ได้แบบทำอะไรที่เป็น เป็น represent ความเป็นลูกอีสานในศาสตร์ศิลป์อะไรทั้งหมดผมเป็นแค่แบบคนที่แบบมาคอยดูคอยเดินคอยแบบจัดการอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งแตกต่างมาก
แล้วต้องบอกว่าอย่างหนึ่งก็คือตูมตามเป็นคนที่สร้างสีสันในกองถ่ายมาก มีพายกระซิบมาคุณนี่เป็นสายทะลึ่งตึงตังเลยเหรอคะ
ใครเป็นคนพูด
นั่นน่ะสิใคร
ไม่ใช่คุณนะ
อ่าไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ผมเฮ้ยดูพุ่งเป้าดูพุ่งเป้าอย่างเดียวเลยนะ
เออ ใช่ไหมคะบรรยากาศกองถ่ายเป็นไงคะตูมตาม
ก็สนุกครับ
เขา
อ่า
เขา
ให้คนอื่นเมาผมดีกว่า
เขาเขาเป็นคนที่น่ารักเวลาอยู่ในกองบางทีเขาจะมาน้อยแต่มาหนัก เวลาจะได้อะไรเขาจะมาแบบ หมีอยู่แค่นี้ ในกองจะอยู่แค่สองอย่าง ไม่ ไม่ ประมาณเนี้ย
หมี
หมีเออหมี
กับมัม
เอาหมีก็มาเออ
คือมาสร้างละลายพฤติกรรมเนาะเพราะถ้าพูดถึงว่าตูมตามกับเต๋าร่วมงานกันบ่อย
ครับ
แล้วตูมตามกับน้องทั้งสองท่านนี่เคยมีโอกาสร่วมงานกันไหมคะไม่เคยเจอเลย
มาเจอครั้งแรกแล้วก็จริงๆแล้วก็คือผมเป็นคนใช้คำว่าสันดานก็ได้ มันเป็น
อุปนิสัย
อุปนิสัย
รักน้อง
อุปนิสัยอุปนิสัยลึกๆของเราแล้วเนี่ยเราเราเป็นคนสนุกแล้วทีนี้ก็คือผมชอบทำงานที่มันสนิทกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีใครทำผมทำเองผมจะผมจะเข้าไปจะเข้าไปหาทุกคนแล้วก็คือมันไม่ได้มีอะไรเสียหายอยู่แล้วเนี่ยแล้วพี่แก๊ปเขาก็คือผู้กำกับอยู่แล้วเคารพส่วนเคารพแต่อันเนี้ย
เล่นเล่นหัวเราแยกกัน
เราก็จะเป็นกันแบบนี้
อ่า
ก็คือมันคือการละลายพฤติกรรมนะครับพอมันสนิทกันจริงๆอ่ะงานมันสนุกเอง
อืม
มาที่พระเอกของเรื่องของเรา มาที่พระเอกของเรื่องของเรากับเต๋าภูศิลป์ซึ่งตอนแรกอะถูกวางไว้เป็นกุนซือเฉยๆ <laughs> ใช่ปะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเท้าความเลยนะครับคือเราแค่อยากที่จะนำเสนอสิ่งดีให้พี่แกปเปอร์เพราะว่าพี่แกปเปอร์เนี่ยก็คืออย่างที่เขาบอกว่าเขาไป present หนังมาแล้วเขาก็ได้ได้แบบมาจากหนังอะไรเงี้ยคือแต่เขาไม่ได้มีความรู้เรื่องอีสานลึกขนาดนั้นมากเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมเป็นคนอีสานในฐานะที่เราเป็นคนอีสาน เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือเต็มที่พี่อยากได้ที่ไหนอะไรยังไงบอกคณะนี้เป็นยังไงคณะนี้เป็นยังไง หาเบอร์พ่อเอ๊ะนะพี่
ใช่
เบอร์พ่อเอ๊ะ
โทรหาพ่อเอไม่ติดเดี๋ยวผมจะบอกว่าพ่อเอไม่ดีครับ มันไปคุยหน้างานได้
คุยโทรมาเอ้ยเนี่ยพี่พี่โทรไปหาพ่อเอ๊ะได้เลยในเบอร์นี้นะอะไรเงี้ย ผมก็โทรไปเกริ่นกับพี่อ่ะพ่อเอ๊ะครับเนี่ยพี่พี่เพิ่งอยากเฮ็ดหนังเฮ็ดนั่นนู่นนี่เราก็ไปปูทางให้เขาเรียบร้อย คือส่งเขาถึงฝั่ง
ค่ะ
ซึ่งผมจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นอ่ะผมไม่ได้ซีเรียสเลย ผมแค่ต้องการใจจริงผมแค่ต้องการที่อยากจะให้เขาได้นำเสนอความเป็นอีสานแบบแบบ original ให้ให้กับแฟนแฟนหนังได้ได้ดูอะไรประมาณนั้นครับแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยเต๋ามึงได้เล่นด้วยนะนั่นนู่นนี่อ่ะผมก็อ่ะโอเคพี่ได้เล่นใช่ไหมอ่ะโอเคก็ยังไม่ได้อ่านบท
ยังไม่รู้ว่าเล่นเป็นตัวไหนด้วยใช่ไหมคะ
ตาม step ผมก็ไปทำมาหากินไปร้องเพลง
ไปหาเงินผ่อนรถ
ก่อนหน้าก่อนหน้าจะไปก่อนหน้าที่จะไปถ่ายหนึ่งอาทิตย์มาดูบท
ค่ะ เออ
อ้าว
เฮ้ยป้าดเอียงว่ะ
โทรหาพี่เลยพี่อะไรเนี่ยอุ้ยทำไมมันบทมันหนักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ่าเริ่มเลยทีเนี้ย
ซึ่งคุณเล่นเป็น
เล่นเป็นบักเคน
บักเคน
เป็นตลก
เป็นตลก
เป็นตลกในเรื่องใช่
จริงๆมันเป็นเรื่องของเขาเลยนะ
ใช่ไหมเป็นชีวิตเขาเลยใช่ไหม
แม่
แล้วถ้าพูดถึง comedy จริง ๆ แต่ว่าเคยเล่นนะบท comedy แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่า comedy ลึกไหม
คือ comedy สำหรับตัวผมนะครับ คือตลกอย่างที่เต๋าภูศิลป์รับบทเป็นบักเคน ซึ่งบักเคนมันเป็นตลกก็จริง แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะมีเส้นเรื่องราวชีวิตของเคนด้วย ว่าผ่านบททดสอบนั่นนั่นนี่นี่บอกได้แค่นี้แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
นั่นนั่นนี่นี่นั่นนู่นนี่นี่นั่นนู่นอะไรแบบนี้ซึ่งต้องไปดูเองนะครับถ้าถามว่าตลกไหมเราก็มีการนัดแนะซักซ้อมกันบทตลกนะครับใช่มีบทตลกเยอะเลย แต่ว่าต้องเข้าไปดูในโรง
นี่นี่เป็นครั้งแรกนะที่สัมภาษณ์โปรโมทหนังโดยที่ ไม่ต้องไปดูในโรงแล้ว
ดูลูกที่ตัวเนี่ยจบแล้วบอกเลย
ได้ข่าวว่าชีวิตจริงคุณก็เคยมีความฝันที่อยากจะเป็นพระเอกหมอลำ
ต้องบอกว่าในเรื่องของความฝันของบักเคนนะครับแล้วก็ความฝันของผมเนี่ยมีความฝันเหมือนกันที่อยากเป็นพระเอกหมอลำใช่ครับแล้วหนังเรื่องนี้เหมือนเป็นการเหมือนเป็นการทำให้เรา ต้องเข้าไปดูในละคร
เห็นไหม นี่ถ้ากูไม่เบรกนะมาเนี่ยไหนพอสัมภาษณ์นี่เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งเดี๋ยวพอนี่เดี๋ยวนี่ครึ่งนี่ครึ่งจบ ไปดู end credit ดีกว่าเข้าลงไป
อ่าเออเออเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจริงที่มี
ที่แนะนำนะสมมติเมื่อกี้คำถามบอกว่าความฝันของเคกับความฝันของเต๋าเป็นความฝันมันเหมือนกันใช่ไหมคะใช่ไหมใช่ครับแค่นี้
เออพอกันสั้นเลยบอก
ตอบแค่นี้
เอาบอกเอาก็จบ
ถ้าเราถ้าเราอีกไม่ต้องดูหนัง
ไม่อีกหนึ่งคำถาม
แล้วบรรยากาศเป็นไงบรรยากาศในกองถ่ายคุณก็เป็นลูกคุณก็เป็นลูกคู่เขาเลยใช่ไหม
ใช่
บรรยากาศในกองถ่ายเห็นบอกคุณก็เป็นลูกคู่เขาเลยใช่ไหมรับส่งกัน
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็ไม่ต้องทำมาหากินเลย แล้วพี่ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
การตอบแบบนี้พี่กรสามารถ
ไม่เป็นการฆ่าพิธีกร
ใช่
ก็ต้อง อ่ะทีนี้มาถึงนี่ตัวจริงชีวิตจริงเพราะคุณเป็นพระเอกหมอลำจริงๆวันที่เขาติดต่อคุณมาใครเป็นคนติดต่อคุณท็อปคะ
นี่เลยครับผู้กำกับเดินทางไปดูเองเลยครับ
นี่คือผู้กำกับนี่ติดต่อเองทุกคนเลยเหรอคะ ลงมือติดต่อเองเลย
แล้วก็แล้วก็ให้อาร์ตี้ไปรอรับที่สนามบินแล้วก็ขับมา บ้านพักหมอลำระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็ให้นัดเด็กมามีกี่คนมาแล้วมา cast เลย เขาก็เรียกมา cast จนไม่ได้ถามเลยว่าบทต้องการกี่ตัวละคร
ใช่ครับมาทุกคนทุกคนในวง
ใช่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วก็อยู่ๆสัมภาษณ์อยู่โอเคครับเหมือนเพิ่งตื่นนอนมาเนาะ
ไม่ใช่ผม
ออดิชั่นประมาณเกือบห้าหกรอบเพราะบทจำไม่ได้ทำตัวร้ายๆที่ร้าย เอ๊ะได้ใจแล้วแล้ว
ไม่ไม่ต้องบอกว่าใหม่สำหรับเขามากเลยถูกป่ะคะเรื่องของการแสดงใช่ไหม
เรียกหยอกมาเล่นนะเล่นนี่มาอีกนะ อ้าวร้ายไอ้นี่น่ารักเล่น คือเขาก็มีความเป็นเขาแหละเออแต่ว่าก็ไปเจอเขาครั้งแรกเลยเขาก็มา
ก็ต้องมีปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนเพิ่มมาอะไร
แล้วยังไงคะพอเขาติดต่อให้เราไปแสดงเป็นงานแสดงแรกภาพยนตร์เรื่องแรกของท็อปด้วย
ผมตกใจตอนแรก ก็ยังงงว่าจริงไหมเนี่ย
อะไรว่ากูเป็น
ได้เล่นจริงไหม
แสดงว่าพี่ ดูไม่น่าเชื่อถือ
ตอนนั้นตกใจ ตอนนั้นตกใจว่าเราจะได้แสดงภาพยนตร์จริงหรอนะครับแล้วก็หลังจากความตกใจกลายเป็นความความเกรงและเครียดไปใหญ่ เราจะเล่นได้ไหมเราจะทำอย่างนี้ได้ไหมแล้วยิ่งแบบว่ารู้ว่านักแสดงแบบว่าเป็นพวกที่ตาม
มีงานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็แบบว่าเป็นศิลปินดาราที่แบบว่าแสดงมาเยอะแล้วผมก็กลัวว่าเราจะแสดงกับพี่เขาได้ไหมว่าเราจะทำ กลัวแบบว่าถ้าเกิดเราทำไม่ดีหลายรอบเนี่ยพี่ก็จะเหนื่อยไปเลยคิดคิดไปละไอ้สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่พอได้มีโอกาสมาได้มาเวิร์กช็อปได้มาซ้อมบทได้มาต่อบทกับพี่แกปเปอร์เนี่ยก็รู้สึก ลดความผ่อนคลายไอ้ลดความกดดันลง
ลดความผ่อนคลาย
ไม่เอาเอาเนี่ย หมายถึงว่าลดลดความเกรง ลดความเครียดลงแล้วก็ทำให้แบบว่ามีความมั่นใจที่จะแสดงมากขึ้นครับผม
คุณเล่นเป็นชื่อในภาพยนตร์คุณเล่นเป็น
เล่นเป็นพระเอกหมอลำที่ มีชื่อเสียงโด่งดังมากชื่อท็อปนรากร
ท็อปนรากร
ใช้ชื่อจริงเลยว้าวอ่าอ่าอ่า
ท็อปนรากรเลย
ชีวิตจริงเขา
ไม่
เพราะฉะนั้นถ้าเอาจริงๆนะถ้าตัดเรื่องของกล้องไปก็คือการถ่ายทำชีวิตของคุณเลย
ใช่
คุณไม่ต้องเล่าก็ได้นะคะในเรื่อง
ไม่ไม่ต้องเล่า ร้ายมาก
แต่ก็เป็นภาพที่คุณแสดงจริง
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นคนร้ายๆครับผมแบบเพื่อนไม่ค่อยชอบขี้หน้าเห็นแล้วหมั่นไส้
ไหนทำหน้าร้ายที่สุดให้กล้องเราดูหน่อยสิคะ กล้องค่ะกล้อง
ทำร้าย
ทำอ่ะสมมติร้ายร้ายใส่เลย
ถึงบทไล่ต้องไล่
เออ
สิบงูหรือมันอย่างไร
เออ
แปลด้วยแปลด้วย
โกรธลงไหมโกรธลงไหมครับอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ยให้แปลอะไรเนี่ย
เขาพูดอะไรมา
แปลแล้วแปลแล้ว
พี่แปลให้
ถึงบทไล่ก็ต้องไล่
ถึงบทร้ายก็ต้องไล่เฮ้ยอะไรวะถึงบทร้าย
บทจะร้ายก็ต้องร้าย
แปลแล้วแปลแล้วสิไปงูหรือมันอย่าง
กูจะโง่
อ๋อพี่รู้อ่ะนี่เป็นคนอีสานจริงปะเนี่ย
เออ
มึงปลอมล่ะ นี่แหละอีสานของแท้นั่งตรงกลาง
เออคุณแกปเปอร์ครับผม
ทีนี้ขออนุญาตไปอีกหนึ่งหนุ่ม คนนี้ไม่ได้หนักใจอะไรนอกจากเรื่องภาษาที่ใช้ในภาพยนตร์ถูกไหมครับน้องโบ๊ทเล่นรับบทเป็น
เป็นเพิ่มครับผมใช่เพิ่มจะเป็นเอ่อตัวละครที่เซ่อๆครับ
ครับ ค่ะ
เอาจริงแบบแอบชอบอยู่นะเพราะว่าถ้าถ้าบทนี้ไม่เซ่อเนี่ยครับเพราะบางทีบางบางบางซีนผมเซ่อจริงเพราะผมไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรผมก็ไม่อย่างวะ
ค่ะ
ไม่รู้จริงครับไม่รู้จริง แต่บางทีพี่เขาใครอะพี่กวาง
ค่ะ
พี่กวางเขาจะชอบแบบหลุด dialogue บางทีเขาแบบ
เขาจะ
เขาเรียก
improvise เยอะ
อ่า improvise เยอะใช่แล้วแบบเออภาษาอีสานจะมีคำสร้อยเยอะอย่างเงี้ยครับผมไม่รู้ว่าคำสร้อยนั้นอ่ะมันแปลว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไอ้นี่ใช้วิธีการอย่างเงี้ย ก็หัวแบบมึงคุยแต่เปล่างงแล้ว
ไม่ไม่ไม่รู้จริงไม่รู้จริงคือถ้าแบบหลุดหลุด dialogue อะผมจะแบบ
ค่ะ
blank เลย
เรื่องที่ดีนะเรื่องที่ดีเรื่องที่ดี
แล้วมันแตกต่างกันยังไงคะระหว่างตอนที่เราไปเล่นซีรีส์เรามาเล่นภาพยนตร์มันมีความยากง่ายแตกต่างกันยังไงครับโบ๊ท
เออผมรู้สึกว่าซีไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเออตัว character หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าซีรีส์จะมีความเล่นที่ใหญ่กว่า
ค่ะ
แต่ผมรู้สึกว่าหนังอาจจะมีความ แต่เยอะแต่เป็นเยอะที่แบบใช่ครับไม่ไม่เยอะไปแบบ real อย่างเงี้ยดู real ดู real กว่าใช่
ค่ะ แล้วมีอะไรที่หนักใจตอนที่ติดต่อมาว่ามันมันไกลตัวมากอย่างที่เราบอกว่าภาพยนตร์เนี้ยมันเป็นความ deep ของอีสานที่เป็นเชิงลึกเข้าไปอีก
ใช่ครับ
สำหรับโบ๊ทอะทำการบ้านยังไงมีแอบไปดูหมอลำตอนกลางคืนบ้างไหม
มีก็มีมีครับไปดูเออเขาเรียกว่าคณะตลกครับ
เออ
เขาจะมีศัพท์อะไรค่อนค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
หมายถึงว่าตอนที่เขาโชว์ตลกในหมอลำเนี่ยเหรอ
ครับ ครับไม่มีมุกเลย
งั้นคุณแกคุณแกปเปอร์ต้องมองเห็นอะไรในตัวโบ๊ทถึงได้หยิบเอาโบ๊ทเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้
คือถ้าเกิดไม่นับว่าเป็นเด็กในค่ายตัวเองนะคือเด็กคนนี้เหมาะกันได้โอกาสที่ว่าเวลาเขาได้รับ
ค่ะ
character หรือบทบาทต่างๆในการไม่ว่าจะเล่นซีรีส์เนี่ยน้องไม่เคยบ่นน้องจะเป็นคำว่าฝึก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 ได้ดีฝึกเขาฝึกจริง ๆ แล้วอย่างจริงๆน้องแต่ก่อนอ้วนมากแต่ผมบอกว่าพี่ขอระยะเวลาสั้นต้องการหุ่นแบบไม่นานซีรีส์น้องทำให้แกปได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีน้องลดน้องทำทุกอย่างคือตัวเองผมรู้สึกว่าและนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาแบบ
เห็นความตั้งใจ
เห็นความตั้งใจและอีกอย่างหนึ่งคือความฝันพอน้องเข้ามาเส้นเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ เท่าเท่ากับคนอื่นที่เขามาก่อน แต่ผมรู้สึกว่าพอมันมีโอกาสเหมือนที่ผมแบบเคยได้เล่นหนังเรื่องแรกแล้วมันชัวร์มันคือความภูมิใจและอีกอย่างนึงตัวเขาเองอยากทำให้ครอบครัวเขาเห็นด้วยแหละอยากให้แม่เขาได้เห็น ใช่ ผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นโอกาสที่เขาควรจะได้
แต่ผมจะบอกว่าไม่ว่าเต๋าไม่ว่าใครก็ตามที่ประสบความสำเร็จมาทุกคนก็มาด้วยวิธีนี้นะคือหนึ่งต้องตั้งใจหนึ่งต้องพัฒนาหนึ่งต้องอดทน
ในภาพยนตร์ฮักเจ้าอีหลีเนี่ยมีเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย
เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
เยอะมาก
ยังไงคะมีทั้งหมดประมาณ
สามเพลง
ที่เราจะได้ฟัง
จริงๆมันควรจะมีแค่เพลงเดียว
อ่ะทีนี้ ให้คุณแกปเปอร์สรุปนิดนึงว่า คุณผู้ชมที่เข้าไปดูภาพยนตร์ฮักเจ้าอีหลีเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้รับกลับไปคืออะไร
หนึ่งสำหรับผมว่ามันคือเรื่องของเขาเรียกว่าการเปลี่ยนมุมมองทัศนคติในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ความฝันของคนคนหนึ่งเพราะบางคนเนี่ยอย่างสิ่งที่ผมเองมาในเรื่องเนี้ยผมว่าตัว character ของเต๋าภูสินหรือว่าบักเคนในเรื่องเนี่ย มันคือตัวละครของใครหลายคนในปัจจุบันที่อยากจะเป็นนักแสดงอยากจะเป็นศิลปินอยากจะเป็นแบบนั้นอยากจะเป็นแบบนี้มีความฝันแต่กลับไปมองว่าวันนี้อยากจะเป็นนักร้องศิลปินอยากมี character แบบตูมตาม ผมพยายามอยากให้เหมือนตูมตามให้ได้ผมพยายามจะเป็นคนคนนี้ให้ได้แต่ผมลืมไปมองไปว่าจริงๆแล้วตัวเราเองก็มีข้อดีในแบบของตัวเอง ซึ่งเช่นเดียวกับที่ผมอยากจะเป็นผู้กำกับเหมือนคนอื่นๆและพยายามทำให้แบบต้องทำแนวนี้ให้ได้ มันคือการก๊อปปี้มาโดยตลอดแล้วมันรู้สึกว่าแต่เราก็ทำไม่ไม่ได้ดีสักทางอ่ะจนรู้สึกว่างั้นหาแนวทางของตัวเองจนวันนึงเราได้ทำเนี่ยเราก็เลยอยากให้ตัวละครเนี้ยเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจในการให้คนเข้ามาดูว่าคุณไม่ได้เข้ามาดูแค่ระเบียบวาทะศิลป์ คุณไม่ได้เข้ามาดูแค่หมอลำแสงสีเสียงคุณไม่ได้เข้ามาฟังแค่เพลงแต่คุณจะได้เรื่องราวดีๆในการชีวิตกลับไป ใช่การที่จะเป็นคนคนหนึ่งได้สภาพแวดล้อมก็ต้องดีเพื่อนที่ดีสังคมที่ดีอะไรที่ดีมันก็นำพาเราไป ใช่อันนี้คือสิ่งที่เป็นแบบ hidden agenda ที่แบบซ่อนไว้อยู่ในหนังแต่ถ้าเกิดคนดูทั่วไปก็สนุกสนานบันเทิงได้แต่ถ้าเกิดใครตั้งใจดูลึกๆเนี่ยก็จะเห็นว่า มันมีเนื้อหาแบบไหนแต่ว่าเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าเราจะกระชับมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเดิมเราถ่ายมามัน เก้าสิบกว่านาทีต้องตัดเหลือเจ็ดสิบนาที คือพยายามให้มันกระชับมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีบางส่วนที่หายไปบ้างไปบ้างแต่ก็ดูนะครับหนังคนไทยฮะอย่าไปคิดเยอะนะครับก็สนับสนุนหนังไทยด้วยกันด่าได้แต่อย่าแรงครับเพราะรับไม่ไหว
มันก็เป็นเหมือนที่พี่แกบอก meaning ของมันจริงๆคือมันเป็นหนังที่ให้กำลังใจคนที่อยากจะทำสำเร็จในความฝันของตัวเองไม่ว่าจะฝันแบบไหนก็ตามแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปมักจะเป็นมักจะไป stuck อยู่ตรงที่ว่าวันนั้นน่ะเรายังไปอยู่กับการที่เราเห็นว่าอยากเป็นแบบนั้นแล้วเราก็เลย follow แต่การ copy คนอื่นเพราะฉะนั้นคำว่าที่หนึ่งเนี่ย มันหายาก แต่มันต้องหาให้ได้และคำว่าที่หนึ่งมันไม่ได้อยู่ข้างนอกโดยที่เราไปเลียนแบบใครครับมันอยู่ที่ตัวเรา อย่าเพิ่งดิยังไม่จบเลย
เอาให้มันจบ
จบเพอะ
จบเพอะ มึงจบมึงจบสวยแล้วไง
จบสวยแล้วสวยเลยเอามาที่น้องเต๋าบ้างค่ะเป็นภาษาอีสานหน่อยสักหน่อย
ครับผมฝากนะครับภาพยนตร์ฮักเจ้าอีหลีนะครับผมทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมยี่สิบเก้ากันยายนนี้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งข้อคิดนะครับจากพี่ตูมตามนะครับเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้ถ้าเราไม่ลองพยายามทำมันดู รอมักนกตลกมักมวน
เพราะผมก็ฝากหนังเรื่องฮักเจ้าอีหลีด้วยนะครับ on ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ครับผมรับรองครับม่วนแน่นอนครับผม ได้อยู่ว่าครับ
เออไม่สักท่อนสักท่อนแบบว่าเออชวนมาดูหนังเราหน่อยเออ
อยากฟัง
เอางี้กูให้หมื่นหนึ่งนะ
โอ๊ย
ผมรับได้ผมรับได้
เอาจริงๆนะร้อนเงินกันเหรอตอนเนี้ยถามจริงๆ
นี่ก็คงไม่พี่น้องเลย หนังเรื่องนี้สิเขา
มี คิว อาร์ code นะ ขอขอ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น โอ้ยอ่ะ
สักนิดก็ได้ครับถ้าเกิดไม่คองจองอย่าว่ากัน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถือไม่ถือ
เดี๋ยวไม่มี คิว อาร์ code เดี๋ยวพี่รับ
โอเค เสียงกังวานประสานกอง แฟนน้องพี่ผู้คอยมอง ฮักเจ้าอีหลีตั้งใจต่อ บรรดาแฟนแม่กับพ่ออดใจรอถ้าบอนบันพนันไว้ว่าบ่โดน ยี่สิบเก้ากันยายน
สิ่งที่ชอบคือร้องได้ไพเราะมากสิ่งที่เกลียดคือเอา คิว อาร์ code มาทำไม ให้กูจ่ายเหรอ
ไม่เผื่อแฟนๆก็อยากโอน
อ๋อ
แฟนแล้ว
อ๋อ อันนี้ร้องโอนแล้วบัญชีนี้ ถือว่าเป็นคนที่ดี
สนุกสนานเลยทีเดียวนะคะนี่ขนาดเราแค่คุยกันนะเราเห็นภาพเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะให้อะไรกับคนดูที่แน่ๆต้องได้เสียงหัวเราะนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องฮักเจ้าอีหลีทุกท่านด้วยนะคะ และช่วงนี้นะคะเรามีของรางวัลที่จะมอบให้กับผู้ที่ติดตามรายการของเราแล้วก็ไปชมภาพยนตร์ของเราด้วยนะคะขออนุญาตขอลายเซ็นนะคะทั้งผู้กำกับและนักแสดงนิดนึงนะคะเป็นเกียรติให้กับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กหน่อย อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมเราก็ไปติดตามภาพยนตร์กันได้ในวันที่
ยี่สิบเก้ากันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
กับภาพยนตร์เรื่อง
ฮักเจ้าอีหลี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แต่สุดท้ายอ้ายเองนั่นแหละที่เฮ็ดบ่ได้เว้าอย่างบ่คือให้เจ้าไปจากชีวิต กลับบ่ได้บ่กลับบ่ได้อยู่บ่ได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเจ้ามือนี้ Oh baby baby
มีแต่คนอยากออกเพลงนำค่ายเสี่ยเด้ตอนนี้
ก็อยากมาเป็นนักร้องค่ายผมเพราะว่าอย่าง เพราะว่า มาแล้วดังสุกคน
ให้ดังอยู่ อยู่คู่แฟน ช่วงนี้ขึ้นเสียงสูงบ่ค่อยได้แล้วว่ะ สงสัยสิได้กลับไปนอนกินน้ำฝนหยดแหลกคือเก่าหรอวะ
เข้มว่ะ
มึงนี่เตี๋ยสิเป็นซุปตา กูว่านะ ซุปเปอร์เขียมากกว่ามั้ง
ตลกแบบกูนี่แหละ สิเป็นพระเอกหมอลำให้ได้ กูว่านะเพื่อน กูไปฟังเสียงควายออกลูกอะยังม่วนกว่ามึงอยู่
โอ้เธอน่าฟัดเหลือเกินที่รักฉันอยากจะงับเมื่อเธอมองมาสายตาสาโก เหมือนต้องมนตรา ปากกาอยู่ไหนให้เอามาวงถ้าใครไม่ เท่ากับไม่รู้ว่า น่าดู
โคตรรอเลยว่ะ
และยังน่าดู
บาดคนกำลังเศร้าอยู่นี่
อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะ
ไอไอไอคนหล่อ
ผมอะครับ
เอามันบ่จ้า
คือมาถามกลางตลาดจริงๆเนาะบัดนี้ กับพ่อตัวอยู่ได้ครับ
เขาไม่ได้หมายถึงว่าจังสั้นเขาหมายถึงมันเผา
ทุกอย่างโลกทั้งใบให้เธอยืนหนึ่ง